ต้นหอมศกุนลตาประกาศเรื่องสำคัญน้องปกป้องที่แม่ต้องกัดฟันจำยอม เป็นห่วงอย่างมากเมื่อดีเจต้นหอมศกุนลตาเทียนไพโรจน์เผยเรื่องราวลูกชายสุดที่รักน้องปกป้องป่วยต้องพาไปโรงพยาบาลกลางดึก โดยดีเจต้นหอมโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพน้องปกป้องพร้อมบรรยากาศกลางดึกที่หอบลูกไปโรงพยาบาล โดยระบุข้อความบอกว่า หอบกันออกมาจากกลางดึกหนูหมาไข้ขึ้นสูง ปกป้องขอเปลี่ยนชื่อเป็นโพลี่แล้วนะคะ หอมไม่ได้ยินยอม แต่จำยอมรักโพลี่จนขอเปลี่ยนชื่อเป็นโพลี่55ซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ท่ามกลางพี่ๆและแฟนคลับเป็นห่วงกันอย่างมากแถมต้องเอ็นดูกับการขอเปลี่ยนชื่ออย่างมาก ทางทีมงานขอให้หายไวๆนะคะ